สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราช่อง Callme MD นะคะเอ่อทุกคนวันนี้เรามีภารกิจจะไปรับบางสิ่งบางอย่างเอ่อจะบอกว่าเราสัมภาษณ์วีซ่าแล้วนะคะทุกคนสำเร็จแล้วเราก็จะให้ดูกันว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
สวัสดีทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ไปรับเอกสารมาเนาะ
ซึ่งนี่คือสิ่งที่ได้มานะคะนั่นก็คือวีซ่าค่ะทุกคนวีซ่านะคะมาแล้ววีซ่ามาแล้วค่ะ อืม นี่ช่วยทุกคนมา เดี๋ยวเราจะกินไปด้วยแล้วก็เล่าประสบการณ์ตอนสัมภาษณ์ไปด้วย
แป๊บนึงนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินอาหารอินเดียไปด้วยแล้วก็ก็เล่าประสบการณ์ตอนสัมภาษณ์ไปด้วยนะคะ
นี่คือเรียกว่า
นี่นะคะเรียกว่าซามโมซ่าเพราะว่าวันนี้ไปเดินที่พาหุรัดมาแล้วก็เลยไปลองไปกินไปซื้อมากินเถอะ
ก่อนอื่นเลยนะ ให้กำลังใจกับคนที่ไม่ผ่านวีซ่ารอบแรกนะคะ แล้วก็คนที่กำลังจะสามรอบสองรอบสามขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้วีซ่า approve
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเล่าประสบการณ์ตอนสัมวีซ่าให้ฟังดีกว่า คืออยากจะบอกว่าสัมวีซ่าเป็นอะไรที่แบบ รู้สึกว่าตอนนั้นอะปล่อยตัวปล่อยใจแล้วอะ
แต่ก็นั่นแหละทุกคนเราทำได้แล้ว I did it โอเคทุกคนเล่าเลยก็คือไปถึงหน้าสถานทูตเราได้เราได้รอบสัมภาษณ์ตอนเก้าโมงยิ่งใกล้ถึงตรงที่สัมภาษณ์ใช่ปะมันยิ่งตื่นเต้นทุกคนแล้วแบบพอยิ่งเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ก็แบบยิ่งตื่นเต้นเพราะว่าทุกคนแบบว่ามันอยู่ในสภาวะกดดันแล้วทีนี้
วันนั้นมีท่านทูตที่สัมภาษณ์วีซ่า เจ วัน อะสองคน ก็คือท่านทูตผู้ชายกับผู้หญิงผมบลอนด์ที่น่าจะเป็นที่เลื่องชื่อลือนามในการสัมภาษณ์วีซ่า เจ วัน นะ เพราะว่าเห็นรีวิวเยอะมาก
คนที่ผมบลอนด์เอยใดๆให้ผ่านยากอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ตอนนั้นอะภาวนาในใจแล้วว่าไม่เอาคนผมบลอนด์นะเพราะดูจากคนก่อนหน้าก็คือแบบนางดุมากเลยอะนางแบบหน้าตาแบบฉันไม่ให้เธอผ่านหรอกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
แต่แบบถ้าผู้ชายก็คือแบบ enjoy แต่เข้าใจคำว่ายิ่งยิ่งไม่อยากได้แต่มันยิ่งได้ป่ะนั่นแหละค่ะทุกคนดิฉันได้ท่านทูตผมบลอนด์ค่ะอืมได้ท่านทูตผมบลอนด์เราก็ปล่อยตัวปล่อยใจแหละ Hi good morning แค่นั้นเลยไม่ถามแล้ว how are you how are you โอเคทุกคนคำถามที่เราได้สัมภาษณ์นะคะคำถามแรกก็คือเรียนอะไรบอกไปว่าเราเรียนอยู่ปีอะไรเราอยู่ปีสามนะคะแล้วก็คณะอะไรสาขาอะไรแล้วก็อยู่มหาลัยอะไรเขาก็ถามว่าอยู่ปีสามแล้วอีกหนึ่งปีก็จะจบใช่ไหมเราก็บอกว่าใช่แล้วเราก็รู้แล้วว่าคำถามต่อไปเขาจะถามอะไรซึ่งก็แน่นอนเขาจะถามว่าหลังจากจบอะ จะทำอะไร เราก็บอกแผนไปเลยว่า เราบอกแผนไปตั้งแต่ว่าหลังจากกลับมาจากอเมริกาใช่ปะเราก็จะกลับมาไทยแลนด์แล้วก็มา continue fourth year พอจบปุ๊บ ก็จะ graduated ใช่ปะก็จะหางานทำเก็บเงินเปิดธุรกิจอะไรอย่างงี้ blah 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 ไม่ต้องพูดยืดเยื้อทุกคนพูดแบบสั้นๆ กระชับให้ได้ใจความไม่ต้อง explain เยอะแบบไม่ต้องเอาน้ำมาเยอะเอาแต่เนื้อเนื้อเราอะจบด้วยว่าเราจะสมัครงาน แล้วนางก็ถามว่าทำงานอะไร ซึ่งเราก็คิดว่านางอะจะถามว่า หมายถึงว่างานที่ฉันจะ apply ตอนเรียนจบเปล่า ฉันก็บอกว่า อ๋อ จะทำงานเกี่ยวกับสายที่เรียนมานี่แหละอะไรประมาณนี้ใช่ปะนางก็บอกไม่ใช่ หมายถึงว่างานในอเมริกา ฉันก็ โอเค sorry ค่ะ แต่ก็มันไม่ใช่ความผิดที่ฉัน
เธอถามฉันเองว่าเธอทำงานอะไรแต่เธอไม่ได้บอกนี่ว่าแบบในอเมริกาเธอทำงานอะไร
ฉันก็ตอบไปว่างานอะไร position อะไรอะนะ ที่ที่ไหนในอเมริกา บอกไปเลยทั้ง position แล้วก็สถานที่ นางก็ถามว่ามีญาติอยู่อเมริกาหรือเปล่า เคยไปต่างประเทศไหมคำถามสุดท้ายก็คือนางถามว่าได้อ่านเล่มขาวหรือยังที่อยู่ในมือฉัน ฉันถือพอดีเออ ทุกคนตอนเนี้ย อันเนี้ยตื่นเต้นมาก บางคนเขาอาจจะโดนคำถามที่ว่า ลองยกตัวอย่างในเล่มขาวสิ <laughs> ว่ามันมีอะไรบ้างสักหนึ่งถึงสองอัน ซึ่งตอนนั้นอะฉันลืมไปหมดแล้ว เพราะว่าฉันปล่อยตัวปล่อยใจ ฉันก็ลืมว่าแบบในเล่มขาวมันมีอะไรบ้าง แต่คือจำไปนะทุกคน ฉันก็แบบเออได้โปรดอย่าถามฉันดี โชคดีที่ท่านทูตเขาไม่ถามนะคะ แล้วก็นางก็บอกว่าเออ enjoy นะ ฉันฉัน approve ให้เอออะไรอย่างเงี้ย แล้วนางก็เซ็นเซ็นเซ็นใช่ป่ะ ฉันก็แบบจริงเหรอไม่แต่ว่าไม่ได้พูดภาษาไทยนะทุกคน <laughs> ถึงแม้ว่าในหัวฉันอะอยากจะพูดคำว่าจริงเหรอใส่เขาแบบเนี้ย เออ แต่แบบฉันก็ต้องทำแล้วแบบ really ก็บอกว่าแต่อย่าลืมนะว่าคุณจะต้องกลับมาในวีซ่านี้ อย่าโดดวีซ่าเป็นอันขาดโอเคทุกคนถึงตรงเนี้ยฝากไว้กับคนที่โดดวีซ่าหรือเปลี่ยนวีซ่านะคะ กรุณากลับมาทำให้มันถูกต้องตามวีซ่าที่คุณไป อย่าเห็นแก่ตัว ทุกคนอยากจะบอกว่าตัวเองอะสบายใช่ปะแต่มันทำให้คนอื่นลำบากเว้ยน่าเบื่อว่ะ คนพวกเนี้ย เห็นแก่ตัว เออทุกคนนี่ มัวแต่เล่าแล้วแบบไม่ได้ชิมอาหารอินเดียเลย นี่คือซามโมซ่านะคะ เพราะว่าวันนี้ไปรับเอกสารใช่ป่ะ แล้วก็ไปพาหุรัดอืมไปสำเพ็งมา ทุกคนอยากจะบอกว่าที่อมคาเฟ่อะอร่อยกว่า
เพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบกินกะหรี่ปั๊บแบบที่เป็นก้อนๆหรือเปล่า แล้วมันเป็นแป้งเดียวกับกะหรี่ปั๊บอะแป้งมันหนา อืม ก็เลยไม่ enjoy เท่าไหร่ ถ้าแบบแป้งบางกว่านี้คล้ายๆแป้งเกี๊ยวอะไรเงี้ย อาจจะชอบนะคะทุกคน
โอเคทุกคน ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ที่ใบหยกจะไปฉลองวีซ่านะทุกคนหยอกหยอกเดี๋ยวไปดูกันว่าพรุ่งนี้ไมเดียจะไปที่ไหนนะคะ ก็บอกไปแล้วนี่จะไปใบหยก พรุ่งนี้ไมเดียจะไปใบหยกไปทำอะไร เดี๋ยวติดตามกัน ใช่ทุกคน บาย